อิตยา
มาเลยครับ
กันซี
ล้ม โอ้
เจ้าพี่ตบผิดนะไหมคะอีนางผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครมันไม่มีหัวโดนปลายเท้ามันกล้าดียังไงมาตบอ้าวเจ้าพี่ตบผิดแล้ว
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่เจ้าพี่ตบผิดแล้วรู้ไหม
ไม่เจ็บนะ
มันไม่ใช่ของฉันแต่ของฉันเป็นคนถูกของฉันถูกแล้วเจ้าพี่ตบผิดเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้โหทิ้งตายเลย
ตายคาที่ไปแล้วมั้ง
ไปซ้ำซะนี่
โอ้ยผมฉันกลัวเลยแกล้งสลบไปก่อนเอาตัวรอด
ลงไปนั่งข้างล่าง ไป ยังไม่ไป
บอกมาไปก็ไป เจ้าแม่
กันสิ นี่มันตำหนักส่วนพระองค์ ของอิสยาเขา มันไม่ใช่ ตำหนักของเจ้า บอกว่ายังไง ห้ามก้าวกายกัน รอแป๊บ ครับ
ขอบคุณครับ นึกว่าช่วยเหลือเลยครับคืนนี้รถช่องขายไม่ดีครับ
ต่างคนต่างอยู่ แล้วมาไม่มาเปล่า มาทำร้ายเขาอีก ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ จะตักเตือนไว้ก่อน ถ้าหากมีครั้งต่อไป นั่นหมายถึงชีวิตของเจ้า
เจ้าพี่
ไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นใส่หัวไป
ฝากไว้ก่อนเถอะ
สงสัยนี่ข้าวเหนียวหมูขายไม่ดี
หม่อมฉันอาทิตยา ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยเพคะ
ไม่เป็นไร
เข้ามาในเมืองเพียงวันแรกก็สร้างเรื่องวุ่นวายให้กับพระองค์ซะแล้ว
มันไม่ใช่ความผิดของเจ้า คนที่ผิดคือการตีต่างหากข้าสัญญาเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
หม่อมฉัน
จะเข้าพักเถิด
ก่อนเพคะ
กันสี เจ้าต้องเจอของจริงซะบ้าง